หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรม ทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์ เห็นใครต่อใครเขามองผ่านพ้นเลยไปกันจนหมด น้อยใจคนเราทำไมไม่มองดีๆ ฉันมีอะไรที่ซ่อนเอาไว้ข้างใน ขอเธอโปรดดูให้ลึกลงไป ให้โอกาสสักครั้ง ฉันเองไม่ดีเลิศเลออย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอง อาจไม่หล่อพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อย อาจดูไม่ดีนัก แต่ร้องเพลงเพราะ ผมจะมีเธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวัน ดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย